สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงของสี่เดือนนี้นะครับก็คือมิถุนากรกฎาสิงหากันยาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะสโคปภาพรวมให้สำหรับชาวกรกฎเพื่อนำ เพื่อไปปรับใช้ชีวิตประจำวันของตัวคุณเองนะครับ ฝากนิดนึงสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ boopaya ห้าเก้า นะครับ ทีนี้เรามาดูในช่วงของ สี่เดือนนี้กันนะครับอาณาเขตของชาวกรกฎจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับเรามาดูเลขเจ็ดกันนะครับก็คือดาวที่บ่งบอกในลักษณะของดาวคู่ครองคนรักเพศตรงข้าม โคจรมาเป็นเกษตรอยู่ในราศีมังกรนะครับก็อยู่ทั้งเดือนมิถุนากรกฎาคมและก็สิงหากันยาเลยในปีหกสี่ดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์จะอยู่ที่เดิม ดาวเสาร์เนี่ยนะครับโคจรเล็งลัคนากรกฎอยู่ ก็จริงๆแล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียที่เคยอธิบายให้ฟังในคลิปราศีกรกฎในประจำเดือนอยู่แล้วนะครับแต่จะบอกเพิ่มนิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับจะบอกว่าดาวเสาร์เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียสำหรับชาวกรกฎเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาว ปัตตนิหรือดาวเพศตรงข้ามนะครับแล้วก็เป็นดาวคู่ครองของคุณด้วยเมื่อโคจรเป็นเกษตรมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนื่องจากดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์และอยู่ในตำแหน่งเล็งลัคนาเขาเรียกว่าดวงพินทุบาท ดวงพินทุบาทเนี้ยไม่ได้ร้ายแรงมากนะครับแต่มันเป็นในลักษณะของจุดรอยรั่วรอยร้าวของดวงชะตาเท่านั้นเองดาวเสาร์เล็งลักนะครับก็หมายถึงในลักษณะของการที่อาจจะมีปัญหาความ ไม่เข้าใจกันหรือมีความขัดแย้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆในบางครั้งบางจังหวะและบางโอกาส โดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนาเป็นต้นไปมิถุนากรกฎาคมสองเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องระมัดระวังเพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารโคจรอยู่ในราศีกรกฎประจันหน้ากับดาวเสาร์ที่เป็นมุมเล็งกันอาจจะมีความทุกข์ใจมีความเครียดความเซนซิทีฟนิดหนึ่งในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ต่างๆกับชาวกรกฎนะครับทำให้คุณอาจจะรู้สึกทุกข์ใจนะครับเป็นกังวลมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้ง บางคนอาจจะจบเลิกลากันไปเลยก็ได้แต่บางคนอาจจะไม่จบเนื่องจากดาวเสาร์เป็นเกษตรแปลว่ามั่นคงถาวรแต่มีปัญหาเขาเรียกว่าดวงระหองระแหงประมาณนั้นก็ได้เพราะเป็นเกษตรแล้วมันก็อาจจะคุมอยู่หมายความว่าอาจจะไม่เลิกแต่จะมีปัญหาระหองระแหงใจกันมีความทุกข์ใจที่ไม่สามารถจะแบบปล่อยวางความรู้สึกตรงนี้ได้นะครับเสาร์กับอังคารเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า จะต้องแตกหักกันมีปัญหากันหรือต้อง มีการทะเลาะหึงหวงกัน นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าอิทธิพลของดาวมันมีการประจันหน้ากัน แต่ดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนมังกรเนี่ยเขาบอกว่าตัวตนของตัวคุณเองจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะปลุกปักกับความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ตัวลงตัวนะครับ แล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนกับว่าต้องมีอะไรที่มันแบบความมั่นคงของชีวิตกับความรักเพิ่มเติมมากขึ้น เพียงแต่ชาวกรกฎอย่าไปอะไรเยอะกับคู่ครองคนรักแหละนะครับ เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาได้ มันไม่เลิกกันแต่มันก็จะมีปัญหายืดเยื้อเรื้อรังกันนะครับ อยากจะจบก็จบไม่ได้ อยากจะ ไปก็ไปไม่ได้ move on ไม่ได้ ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะปล่อยวางในเรื่องของความคิดนะครับ แล้วก็ทัศนคติความคิดต่างๆเนาะ รอเวลารอจังหวะแล้วคุณจะมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีความลงตัวมากขึ้น อิทธิพลของดาวเสาร์นะครับ เป็นเรือนปัตตนิเนี่ยยังหมายถึงในลักษณะของหุ้นส่วนด้วย ดังนั้นเนี่ยใครมีหุ้นส่วนระมัดระวังเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวอังคารจะมีการประจันหน้ากันอย่างที่บอกไป มีหุ้นส่วนจะแตกกันในหุ้นส่วนนะครับ ไม่ลงตัวกัน แล้วก็มีปัญหากัน มีความทุกข์ใจระหว่างกันและกัน ประมาณนี้ หลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นที่ดาวอังคารนั้นโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะครับ ประมาณเดือนสิงหาคมจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ก็อดทนนิดนึงเนาะ เพราะว่า มันเป็นจังหวะที่คุณจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีแล้วแหละ เพียงแต่ตอนนี้เราอย่าคาดหวังเท่านั้นเอง พยายามปล่อยวางในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกระหว่างกันและกัน แล้วคุณก็จะได้ในเรื่องของความรักที่มีความมั่นคงต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรตกเรือนมรณะกันบ้างจริงๆดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะถอยหลังมาที่ราศีมังกรเล็งลัคนาในช่วงประมาณ ยี่สิบแปด กันยาเข้าสู่ราศีมังกรถอยหลังเข้ามา แต่เราจะยังไม่พูดถึงเพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยมันก็แบบปลายเดือนกันยาแล้วเนาะ เพราะเราจะสโคปถึงเดือนกันยาพอดี ก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สาม ประมาณ สอง วันเองนะครับ เราก็จะไม่พูดถึงเพราะมันแค่ สอง วัน เราจะยกยอดตรงนี้ไปในเรื่องของดาวพฤหัสบดีการย้ายดวงดาวค่อยว่ากันอีกครั้งในคลิปหน้านะครับ หรือไปดูในช่วงเดือน กันยายนในแผนผังในเรื่องของ เดือน กันยายนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะไปแตกรายละเอียดเรื่องนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันไอ้เป็นภาพรวมที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีกุมก็คือเรือนมรณะ ดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนสุภะและมาจากเรือนอลินะครับ ตกเรือนมรณะ หมายความว่า ชาวกรกฎลัคนากรกฎระมัดระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย อาจจะมีการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลง มีในเรื่องของ คนในครอบครัว มีการเจ็บป่วยนะครับเนาะเกิดขึ้นอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ของคุณก็ได้นะครับ มีการเจ็บป่วย มีการ มรณะไม่ได้แปลว่าไม่ได้แปลว่าเสียชีวิตไม่ได้แปลว่าตายนะครับอย่าไปแปลแบบนั้นแปลว่าเจ็บป่วยนะครับหรือพลัดพรากเดินทางไกลแบบนี้เพราะดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนสุภะสุภะมรณะคือการเดินทางไกลนั่นเองหรือคนในครอบครัวจะเจ็บป่วยนะครับก็คือพูดง่ายมีโอกาสเจ็บป่วยได้ทั้งพ่อและแม่ประมาณนี้บิดามารดาของคุณอาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นต้องไปดูแลรักษาตัวเองอะไรแบบนี้เราต้องไปช่วยเหลือดูแลรักษาแบกรับภาระตรงนี้นิดนึงประมาณนี้นะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาและก็กันยานี้เดี๋ยวหลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีก็จะถอยลงมาก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดาวพฤหัสบดียังมาจากเรือนอริเข้าสู่เรือนมรณะด้วยอริไปมรณะเนี่ยแปลว่าอุปสรรคปัญหาเป็น ไปจบสิ้นมันหมายถึงในลักษณะของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ของการ เปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรือการแบบอะไรที่มันมี ติดค้างในอดีตจะค่อยๆจบลง ปัญหาอุปสรรคหนี้สินที่ยืดเยื้อเรื้อรังในอดีตคุณจะสามารถปิดหนี้ได้นะครับเนาะก้อนเฉพาะก้อนนี้นะคุณมีโอกาสปิดหนี้ได้เนี่ยก็คือเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยกันยาเนี่ยจะสามารถปิดหนี้ได้นะครับถ้าคุณไม่ไปก่อหนี้ใหม่มาคุณจะสามารถปิดหนี้ได้หรือคุณจะสามารถ manage ในเรื่องของหนี้สินได้ประมาณนี้นะครับหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันอย่างที่บอกไปอาจจะเดินทางข้ามจังหวัดหรือบางคนอาจจะเดินทางข้ามประเทศเลยก็ได้เช่นกันนะครับในช่วงระยะมิถุนาถึงกันยายนนี้ ก็อาจจะมีประมาณนี้นะครับ หรือบางคนนิดนึงอาจจะได้รับมรดกด้วยแต่อันนี้อาจจะเป็นเกณฑ์ที่น้อยนิดนึงแต่ก็ยังมีโอกาสในเรื่องของการสืบต่อการมีมรดกก็ได้เช่นกันนะครับมีอาจจะได้ดอกเบี้ยก็ได้สำหรับบางคนเนาะดอกเบี้ยประกันต่างๆประกันสุขภาพประกันชีวิตหรืออะไรแบบเนี้ยจะได้เงินตรงนี้นะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของดาวราหูคือดาวสุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับดาวราหูที่โคจรเป็นนิจอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพเรือนลาภะ จริงๆแล้วราหูเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยให้ลาภให้ผลดีกับชาวกรกฎนะ แต่ราหูในช่วงเดือนมิถุนายนอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงเดือนมิถุนาคือช่วงประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนา เป็นช่วงกลางเดือนหลังจาก สิบห้า มิถุนาจะดีขึ้น หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายังต้องระมัดระวังในเรื่องของ อุปสรรคปัญหานะครับในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันกับเพื่อนร่วมงานมีปากมีเสียงกันกับคนในที่ทำงานมีปากมีเสียงกันกับเขาเรียกว่า ในเรื่องของหุ้นส่วนก็ได้นะประมาณนี้คือในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ต่างๆมันแบ่งไม่เท่ากันมันมีปัญหามีคดีความมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นในเรื่องลาภผลรายได้ประมาณนี้มันไม่นิ่งนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการมีปัญหากับการเงินด้วยดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎพยายามจัดสรรปันส่วนเรื่องการเงินนะครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นแบบกระทันหันได้เช่นกันเนาะเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวราหูเนี่ยโคจรกลุ่มกันมีปัญหาในเรื่องของลาภผลรายได้ต่างๆการเงินที่อาจจะให้คนอื่นยืมนะครับหรือเซ็นกู้เซ็นค้ำต่างๆมีปัญหาเกิดขึ้นได้ทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมีในเรื่องของคดีความตามมาด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎเนี่ยช่วงเดือนมิถุนา ครึ่งเดือนแรกเนี่ยต้องระมัดระวังหลังจากครึ่งเดือนหลังไปแล้วของเดือนมิถุนาจะดีขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นเนาะ โดยภาพรวมก็จะมีอะไรที่ค่อนข้างโอเคมากขึ้นแหละแต่อย่างที่บอกนะว่าเดือน มิถุนากรกฎายังคงต้องระมัดระวังเพราะดาวอังคารก็จะประจันหน้ากับดาวเสาร์ด้วยยังไงซะคือปัญหาต่างๆมันก็ยังมีในช่วงเดือนสรุปคือเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎายังต้องระมัดระวังส่วนหลังเดือน ประมาณเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ยจะดีขึ้นเยอะๆเลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มหรือมีในเรื่องของอะไรที่มันแบบคาดหวังไว้หรือมีอะไรที่มันแบบอยากจะให้มีการเติบโตมีการพัฒนาจะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณนั้นต้องการสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาจะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่ จับต้องได้มากขึ้นนะครับมีเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็มีในเรื่องของประสบความสำเร็จอะไรใน สิ่งต่างๆมากขึ้นด้วยเช่นกันก็ขอให้ชาวกรกฎนั้นอดทนนะครับก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะค่อยๆมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกรกฎนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ